การนอนหลังเที่ยงคืนทุกวันไม่ใช่แค่ทำให้ตื่นสาย แต่ร่างกายคุณพังช้าๆ โดยไม่รู้ตัว เมื่อคุณนอนดึก ฮอร์โมนสำคัญหลายตัว เช่น เมลาโทนิน และโกรทฮอร์โมน จะหลั่งไม่ปกติ ส่งผลให้การซ่อมแซมเซลล์ช้า ผิวเริ่มหย่อนคล้อย มีริ้วรอยก่อนวัย ส่วนระบบภูมิคุ้มกันก็อ่อนแอ ทำให้คุณป่วยง่ายขึ้น อีกทั้งการนอนดึกทำให้ฮอร์โมนความเครียด คอร์ติซอลสูง ส่งผลให้ความดันสูง น้ำหนักเพิ่มง่าย และน้ำตาลในเลือดขึ้นลงผิดปกติ นอกจากนี้การนอนดึกยังทำให้สมองพักผ่อนไม่เต็มที่ ความจำลดลง ความคิดช้า และอารมณ์แปรปรวนง่าย สังเกตง่ายๆ คือ คุณมักง่วงตอนกลางวัน สมาธิสั้น หรือหงุดหงิดง่าย โดยเฉพาะคนที่ต้องใช้สมองหนักๆ การนอนดึกติดต่อกันหลายวันยิ่งสะสมผลเสีย แต่ไม่ต้องกลัวไปทั้งหมด เพียงปรับเล็กน้อย เช่น เข้านอนก่อนเที่ยงคืนทุกวัน ดื่มน้ำอุ่นก่อนนอน ลดการเล่นมือถือก่อนนอน และสร้างกิจวัตรผ่อนคลาย คุณจะรู้สึกสดชื่นขึ้นทันที ร่างกายซ่อมแซมเซลล์ตัวเองดีขึ้น ผิวพรรณดี ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรง และสมองทำงานเต็มประสิทธิภาพ